สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องรู้จักนิทานเวตาล สอนโดยครูสุวดีนาสวัสดิ์โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ นักเรียนคะนักเรียนเคยอ่านหรือว่าเคยฟังนิทานเรื่องใดบ้างคะ เคยได้ยินชื่อนิทานเหล่านี้หรือเปล่า สังทอง แก้วหน้าม้า นาง12หรือว่าปลาบู่ทอง หรือเคยได้ยินชื่อนิทานเหล่านี้หรือไม่กระต่ายกับเต่า ราชสีห์กับหนู เด็กเลี้ยงแกะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่านิทานเหล่านี้มีที่มาจากที่ไหน นิทานแต่ละเรื่องนั้นก็อาจจะมีที่มาที่แตกต่างกัน บางเรื่องก็มาจากนิทานพื้นบ้านไทย อย่างเช่น สังทอง แก้วหน้าม้า นาง12และปลาบู่ทอง แต่ว่าเรื่องราชสีห์กับหนู เด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็กระต่ายกับเต่านั้น เรารู้จักกันดีในชื่อของนิทานอีสปซึ่งผู้เล่านั้นเป็นชาวกรีกวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของนิทานค่ะ นักเรียนคะไทยนั้นมีวรรณคดีนิทานร้อยแก้วเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง เพราะว่าเรื่องราวนั้นมีลักษณะแปลกแตกต่างจากนิทานไทยเรื่องอื่นๆ นิทานเรื่องนั้นนะคะ มีชื่อว่านิทานเวตาล อาจจะมีบางคนเคยได้ยินแล้วนะคะ นิทานเวตาลนั้นเกี่ยวกับอะไร หัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะพูดกันนั่นก็คือเราจะมาทำความรู้จักว่าความเป็นมาของนิทานเวตาลนั้นเป็นมาอย่างไร ใครคือผู้แปลเรื่องนิทานเวตาลฉบับภาษาไทยนะคะ แล้วก็ลักษณะการประพันธ์นะคะเป็นอย่างไร รวมทั้งตัวละครเอกในนิทานเวตาลคือใครบ้างค่ะ ประเด็นแรกนะคะ เรามาดูกันเรื่องความเป็นมาของนิทานเวตาลกันก่อน พูดถึงคำว่านิทานเวตาล เวตาลคืออะไรนะคะ เวตาลเป็นอมนุษย์ประเภทหนึ่ง อมนุษย์ก็คือไม่ใช่มนุษย์นะคะ อมนุษย์ที่มีลักษณะของสัตว์หลายอย่างผสมกันนะคะ อยากให้นักเรียนลองจินตนาการถึงเวตาลโดยเตรียมกระดาษแล้วก็ดินสอขึ้นมาค่ะ ลองมาวาดภาพดูนะคะว่าคำพรรณนาลักษณะของเวตาลดังต่อไปนี้ นักเรียนจะสามารถวาดภาพเวตาลออกมาได้อย่างไร ในหนังสือนิทานเวตาลนะคะ ได้พรรณนาลักษณะของเวตาลเอาไว้ว่า รูปคล้ายค้างคาว สูงประมาณ 2-3 ฟุต กว้างฟุตครึ่ง หนาตั้งแต่อกถึงหลังครึ่งฟุตถึง1ฟุต ผมบนหัวยาวและดก ขนที่ตัวยาวและยืนเหยียด หัวกลม หน้ารูปไข่ ตากลมแลถลน จมูกยาวเป็นขอเหมือนปากเหยี่ยว ปากอ้า แก้มตอบ คางแลขาตะไคร้กว้าง ฟันเป็นซ่อม แขนแลมือสั้น ขาสั้น ท้องพลุ้ย เล็บคม ปีกมีแรงมาก ลองดูนะคะว่าลักษณะของเวตาลที่นักเรียนได้วาดออกมานั้นเป็นอย่างไร ทีนี้เรามาพูดเรื่องความเป็นมาว่านิทานเวตาลนั้นได้ต้นเขามีต้นเขามาจากที่ไหน ต้นเขาของนิทานเวตาลนะคะมาจากวรรณคดีอินเดียชื่อว่าเวตาลปัญจวิงสตินะคะแปลว่านิทาน 25 เรื่องของเวตาลเรื่องนี้นะคะเวตาลปัญจวิงสตินั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเวตาลคืออมนุษย์ตนนี้นะคะเล่านิทานหลอกล่อพระวิกรมาทิตย์นะคะผู้เป็นกษัตริย์แห่งกรุงอุชยินีหรือว่าอุชเชนีตั้งแต่เวลาหัวค่ำจนใกล้สว่างแปลว่าฉากในนิทานเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนนั่นเองเวตาลปัญจวิงสตินะคะแต่งขึ้นนะคะโดยกวีชื่อว่าศิวทาสเชื่อว่าแต่งขึ้นมาด้วยภาษาสันสกฤตตั้งแต่เมื่อ 2,500 ปีก่อนต่อมานะคะกวีชื่อว่าโสมเทวะซึ่งเป็นกวีชาวแคว้นกัสมีระได้นำมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็นำไปรวมเอาไว้ในหนังสือรวมนิทานโบราณของอินเดียเล่มสำคัญที่ชื่อว่ากถาสริตสาครนะคะตอนที่ 75 ถึง 99 นิทานเวตาลปัญจวิงสตินั้นจึงมีทั้งฉบับที่เป็นภาษาสันสกฤตฉบับภาษาฮินดีรวมทั้งฉบับภาษาอังกฤษด้วยแล้วฉบับภาษาไทยใครคือผู้แปล สำหรับฉบับภาษาไทยนะคะนิทานเวตาลฉบับภาษาไทยนั้นมีทั้งฉบับที่แปลมาจากภาษาอังกฤษรวมทั้งฉบับที่แปลมาจากภาษาสันสกฤตแต่ว่าฉบับที่เรากำลังจะได้เรียนกันนี้นะคะเป็นฉบับที่แปลมาจากภาษาอังกฤษจากฉบับนี้ค่ะ Vikram and the Vampire or Tales of Hindu Devilry นะคะของ Sir Richard F. Burton ซึ่งผู้แปลนั้นก็คือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะทรงนิพนธ์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2461 นะคะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นั้นเราอาจจะเคยได้ยินพระนามของท่านในพระนามแฝงว่านมส เหตุที่ท่านเลือกฉบับของเบอร์ตันนะคะมาแปลนั้นก็เนื่องจากว่าทรงเห็นว่าฉบับของเบอร์ตันนั้นสนุกกว่าฉบับอื่นนะคะแล้วก็เวลาอ่านเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือแปลการแปลนั้นย่อมจะมีความคิดมีสำนวนของผู้แปลนั้นปะปนลงไปด้วยชั้นหนึ่งดังนั้นสำนวนแปลของนมสหรือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับฉบับภาษาสันสกฤตเสียทีเดียวเพราะว่าทรงแปลจากฉบับของภาษาอังกฤษ ทีนี้เรามาทำความรู้จักนะคะว่ากรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นั้นมีพระประวัติของท่านนะคะเป็นอย่างไรพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสมีพระนามแฝงว่านมส พระนามแฝงนมสนี้ก็นำมาจากอักษรท้ายพระนามของพระองค์นักเรียนลองสังเกตนะคะพระนามเดิมของพระองค์คือพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสรัชนีแจ่มจรัสตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำว่ารัชนีก็คือนอหนู ตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำว่าแจ่มคือมอม้า และตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำว่าจรัสก็คือสอเสือ ก็ทรงนำตัวอักษรท้ายพระนามเหล่านี้นะคะ มาสร้างเป็นพระนามแฝงขึ้น พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสนะคะ หรือว่านมสทรงประสูตินะคะในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ แล้วก็ทรงเข้ารับราชการในกระทรวงธรรมการ ทรงหาความรู้ทางภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็โปรดการเข้าสมาคมกับชาวต่างประเทศทำให้ตรัสภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว ในพุทธศักราช 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตามเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป และได้พระราชทานพระราชานุญาต ให้ประทับศึกษาต่อในประเทศอังกฤษ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า เหตุใดพระองค์จึงสามารถแปลฉบับสำนวนภาษาอังกฤษนั้นออกมาเป็นภาษาไทยได้อย่างสละสลวยค่ะ เนื่องเพราะว่าทรงมีความชำนาญในการใช้ภาษานั่นเอง ทรงรับราชการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญอันหลากหลาย อาทิอธิบดีกรมกระสาบสิทธิการกระทรวงมหาสมบัติ อธิบดีกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ สภานายกแห่งราชบัณฑิตยสภา ปัจจุบันทรงได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการสหกรณ์ ประเด็นสำคัญนะคะ สนพระทัยในทางหนังสือค่ะ ทรงเป็นปราชญ์ทางภาษา เป็นกวีและเป็นนักหนังสือพิมพ์ พระนิพนธ์จึงมีความหลากหลายทั้งในด้านรูปแบบและเนื้อหา อย่างเช่นเรื่อง พระนนท์คำฉัน กนกนคร สามกรุง จดหมายจางวางร่ำ แล้วก็นิทานเวตาลที่เรากำลังจะได้อ่านนี้ค่ะสำหรับลักษณะการประพันธ์ของนิทานเวตาลนะคะ นิทานเวตาลนั้นเป็นงานประพันธ์ที่แสดงลีลาการเขียนร้อยแก้วของนมส.ได้อย่างดีชิ้นหนึ่ง เรื่องนิทานเวตาลนี้นะคะ มีลักษณะเป็นนิทานซ้อนนิทาน แปลว่าอะไร แปลว่ามีนิทานย่อยหลายเรื่องซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องใหญ่ นิทานเวตาลฉบับนมส.นะคะ มีนิทานย่อยอยู่ 10 เรื่องนะคะ ในเวตาลปัญจวิงสตินั้นนะมี 25 แต่ของฉบับนมส.มีนิทานย่อย 10 เรื่องนะคะ โดยทรงแปลจากฉบับของเบอร์ตัน 9 เรื่อง และทรงแปลจากสำนวนอื่นอีก 1 เรื่อง ตัวละครเอกในนิทานเวตาลนั้นคือใคร นิทานเรื่องใหญ่อันเป็นโครงเรื่องหลักของนิทานเวตาลนะคะ กล่าวถึงตัวละครเอก 2 ตัว นั่นก็คือพระวิกรมาทิตนะคะ และก็เวตาล พระวิกรมาทิตคือใคร พระวิกรมาทิตเป็นกษัตริย์นะคะ ทรงเป็นกษัตริย์ครองราชย์อยู่กรุงอุชยินีหรือว่าอุเชนี พรรณนาเอาไว้ว่าลักษณะของพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ทรงนามเลื่องลือ สามารถทั้งในทางศึกและในทางปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งเป็นผู้เอื้อเฟื้อต่อการเรียนรู้ รัชกาลพระวิกรมาทิตย์เป็นเวลาที่วิชารุ่งเรือง นั่นก็แสดงว่าพระวิกรมาทิตย์นั้นเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถนะคะ ส่วนเวตาลนั้นล่ะ เวตาลนั้นเป็นปีศาจชั่วร้ายจำพวกหนึ่ง อาศัยอยู่ในสุสานแล้วก็สิงอยู่ในศพ นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าภาพวาดที่นักเรียนวาดเมื่อครู่นี้ กับภาพนี้นั้นมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายกันอย่างไร นักเรียนจะเห็นว่าเวลาที่เราอ่านอะไรก็ตามที่เป็นบทพรรณนานะคะ ภาพในจินตนาการของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ทีนี้ตัวละครเอกทั้งสองตัวนั่นก็คือพระวิกรมาทิตย์และเวตาลนั้นมาพบกันได้อย่างไร เรื่องนั้นนะคะก็มีอยู่ว่าพระวิกรมาทิตย์นะคะทรงหลงกลโยคีชื่อว่าโยคีสานติศีล โยคีตนนี้นะคะทำอุบายปลอมตนค่ะ เป็นพ่อค้านำผลไม้มาถวายพระองค์ ถามว่าทำไมต้องทำอุบายปลอมตน เพราะว่าโยคีตนนี้มีความพยาบาทอาฆาตพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์อยู่ ก็เลยคิดว่าจะมาแก้แค้นนะคะ จะมาทำร้ายพระวิกรมาทิตย์แทน ก็เลยปลอมตัวเป็นพ่อค้าค่ะนำผลไม้มาถวายพระองค์ทุกวันทุกวัน โดยที่ภายในผลไม้นั้นมีอัญมณีล้ำค่านั่นก็คือทับทิมอยู่นะคะ จนได้ทับทิมกองใหญ่ทีเดียวค่ะ พระราชาหรือพระวิกรมาทิตย์นะคะ ก็เลยบอกกับพ่อค้าว่าเอาละท่านอยากได้อะไรข้าจะให้ตามนั้นนะคะ พระองค์ก็ให้สัญญาแบบนี้ พ่อค้าก็เลยเผยตนเองว่าเป็นโยคีนะคะกำลังทำพิธีอย่างหนึ่ง อยู่ที่ป่าช้าริมแม่น้ำโคทาวรีนะคะ และต้องการให้พระวิกรมาทิตย์นั้นไปนำศพนะคะที่แขวนอยู่บนต้นอโศกในป่าช้าอีกแห่งหนึ่งมาให้เพื่อให้ตนนั้นประกอบพิธีสำเร็จ พระวิกรมาทิตย์ค่ะทรงรักษาสัญญา แม้จะทรงทราบแน่ชัดว่าโยคีตนนี้นั้นกำลังตั้งพิธีจะทำร้ายพระองค์ เมื่อพระวิกรมาทิตย์และพระราชบุตรนะคะไปถึงต้นอโศกนะคะ ก็ทรงเห็นศพที่แขวนอยู่บนกิ่งอโศกนั้น ลืมตาโพลง ลูกตาสีเขียวเรืองๆผมสีน้ำตาล หน้าสีน้ำตาล ตัวผอมเห็นโครงเป็นซี่ๆห้อยเอาหัวลงมาทำนองค้างคาว แต่เป็นค้างคาวตัวใหญ่ที่สุด เมื่อจับถูกตัวก็เย็นชืด เหนียวเหนียวเหมือนงู ปรากฏเหมือนหนึ่งว่าไม่มีชีวิต แต่หางซึ่งเหมือนหางแพะนั้นกระดิก นี่คือภาพตอนที่พระวิกรมาทิตย์และพระราชบุตรไปพบเวตาลนะคะ ซึ่งอยู่ที่ต้นอโศกในป่าช้าอีกแห่งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว พระวิกรมาทิตย์ก็ทรงปีนขึ้นไปฟันกิ่งไม้นั้นจนเวตาลตกลงมานะคะ แต่พอไปทรงจับตัวเวตาลเอาไว้แล้วก็ตรัสกับเวตาลปรากฏว่าเวตาลกลับลอยขึ้นไปห้อยบนต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ เป็นลักษณะนี้อยู่หลายครั้งหลายหน แต่ว่าพระวิกรมาทิตย์ก็มิได้ทรงละความเพียรจนกระทั่งครั้งที่ 7 ด้วยกัน เวตาลจึงได้ยอมให้พระองค์นั้นจับตัวเองใส่ย่ามมาได้นะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่าพระวิกรมาทิตย์นั้นเป็นผู้ที่มีความเพียรนะคะ มีความมุ่งมั่นในการที่จะนำตัวเวตาลนั้นนำศพนั้นกลับไปให้แก่โยคีสานติศีล แต่ว่าก่อนจะออกเดินทางไปหาโยคีค่ะ เวตาลได้กล่าวกับพระวิกรมาทิตย์ว่า พระองค์ผู้เป็นพระราชาจงจำภาษิตโบราณไว้ว่า ลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้วในเวลาเดินทางนั้นข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่นเพราะปราชญ์ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในเรื่องหนังสือมิใช่ใช้เวลาในการนอนและการขี้เกียจอย่างคนโง่ ในเวลาเล่านิทานนั้นข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาถามพระองค์และพระองค์ต้องสัญญาข้อนี้เสียก่อนข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย จากคำพูดของเวตาลนะคะนักเรียนเห็นอะไรบ้างเห็นไหมคะว่าเวตาลนั้นกล่าวประโยคนึงนะคะที่เป็นคำคมนั่นก็คือลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้วแปลว่าอะไรก็แปลว่าลิ้นนั่นก็หมายถึงคำพูดคำพูดนั้นตัดคอนั่นก็คือทำไมคะคำพูดนั้นได้ทำร้ายคนนะคะมามากต่อมากแล้วนะคะแล้วเวตาลก็บอกเงื่อนไขของตัวเองว่าในขณะที่เดินทางไปเนี่ยนะตัวเองจะเล่านิทานนะคะปราชญ์ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในเรื่องหนังสือมิใช่ใช้เวลาในการนอนและการขี้เกียจอย่างคนโง่เห็นไหมคะว่าเวตาลนั้นเป็นผู้ที่มีสำนวนโวหารคมคายนะคะก็พยายามเนี่ยพูดใช้โวหารแก่พระวิกรมาทิตนะคะแล้วในเวลาเล่านิทานนั้นตัวเองก็จะตั้งปัญหาด้วยนี่คือเงื่อนไขประการสำคัญนะคะว่าขณะที่เดินทางไปนั้นจะตั้งปัญหาถามพระองค์และต้องสัญญาค่ะว่าคือเมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหาถ้าพระองค์ตอบจะเป็นด้วยกรรมในปางก่อนบันดาลให้ตอบหรือด้วยแพ้ความฉลาดของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าล่อให้ทรงแสดงความเย่อหยิ่งว่ามีความรู้ก็ตามถ้าตรัสตอบปัญหาข้าพเจ้าเมื่อใดข้าพเจ้าจะกลับไปที่อยู่ของข้าพเจ้าต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติหรือด้วยความโง่เขลาของพระองค์ก็ตามข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย เวตาลยื่นเงื่อนไขว่ายังไงคะแปลว่าถ้าตั้งปัญหาแล้ว พระวิกรมาทิตตอบปัญหาเมื่อไหร่เวตาลจะทำไมคะกลับไปที่ต้นอโศกดังเดิมแปลว่าพระวิกรมาทิตจะไม่ได้ตัวเวตาลเอาไปให้โยคีถูกไหมคะดังนั้นถ้าหากว่าพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติหรือด้วยความโง่เขลาเห็นไหมคะว่าเวตาลนั้นพยายามจะพูดเสียดสียั่วยุเย้ยหยันพระวิกรมาทิตตลอดเวลาเพื่อให้พระองค์นั้นรู้สึกว่าจะต้องตอบจะได้แพ้เวตาลนะคะจะได้ไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เวตาลนั้นตั้งนะคะให้กับพระวิกรมาทิต ข้าพเจ้าขอทูลแนะนำเสียแต่ในบัดนี้ว่าพระองค์จงสงบความหยิ่งในพระหฤทัยว่าเป็นผู้มีความรู้เมื่อเกิดมาเป็นคนโง่แล้วก็จงยอมโง่เสียเถิดมิฉะนั้นพระองค์จะไม่ได้ประโยชน์ซึ่งนอกจากข้าพเจ้าแล้วไม่มีใครจะอำนวยได้นะคะเวตาลก็จะมีเนี่ยคำพูดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเพื่อยั่วยุให้พระวิกรมาทิตนั้นตอบปัญหาทีนี้คำพูดดังกล่าวของเวตาลสะท้อนว่าอะไรคำพูดเมื่อครู่นี้นะคะสะท้อนว่าเวตาลนั้นเป็นตัวเดินเรื่องนะคะแล้วก็เป็นผู้เล่านิทานย่อยเรื่องต่างๆและอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปว่าเวตาลนั้นเป็นผู้ที่ช่างพูดแล้วก็มีความสามารถสูงมากเลยในการใช้โวหารเพื่อเสียดสีเยาะหยันยั่วยุอารมณ์ผู้ฟังนะคะ คำพูดของเวตาลนั้นได้แสดงวัตถุประสงค์ของการเล่านิทานว่า การที่เล่านั้นน่ะเพื่อทดสอบทั้งปัญญาของพระวิกรมาทิตย์รวมทั้งทดสอบความอดทนอดกลั้นของพระวิกรมาทิตย์ด้วย ทีนี้นิทานทั้ง10เรื่องมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร นิทานทั้ง10เรื่องนะคะกล่าวถึงชีวิตของคนในวรรณะต่างๆนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าวรรณะมาแล้วนะคะในความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานวรรณะนั้นหมายถึงชั้นชนในสังคมฮินดูก็จะแบ่งคนออกเป็น4วรรณะนะคะก็คือวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์แล้วก็ศูทร ในนิทานเวตาลทั้ง10เรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงชีวิตของคนในวรรณะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวรรณะกษัตริย์หรือว่านักรบกับวรรณะแพทย์หรือว่าพ่อค้าและใน10เรื่องนี้นะคะแม้ว่าจะมีเนื้อเรื่องแตกต่างกันแต่ทุกเรื่องจะมีประเด็นปัญหาปริศนานะคะที่จะต้องขบคิดแก้ไขโดยลักษณะของปริศนานั้นน่ะอาจจะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเลือกคู่ครองนะคะหรือว่าลักษณะนิสัยต่างๆของคนความดีความชั่วความโง่ความฉลาดนะคะรวมถึงพฤติกรรมหรือว่าสถานการณ์ซึ่งยากจะหาคำตอบหรือว่าวิธีแก้ไขได้ ตัวอย่างเช่นในนิทานเรื่องที่6นิทานเรื่องที่6นะคะเล่าถึงบุตรีของพราหมณ์ซึ่งอยู่ในวัยที่สมควรจะแต่งงานนะคะควรที่จะวิวาห์ได้แล้วปรากฏว่าบิดามารดาแล้วก็พี่ชายนั้นน่ะต่างก็ตกลงยกนางให้ชายที่แต่ละคนนั้นพอใจนะคะในขณะที่ชายหนุ่มทั้งสามกำลังแสดงความรู้ประชันกันอยู่นั่นเองปรากฏว่าบุตรีของพราหมณ์นั้นถูกงูกัดตายทีนี้ทำยังไงล่ะนะคะก็มีการเผาศพของบุตรีของพราหมณ์คนนี้นะคะแล้วก็หลังจากเผาศพนั้นชายแต่ละคนนะคะก็แยกเก็บนะคะชายคนที่1นั้นเก็บกระดูกของบุตรีของพราหมณ์คนนี้เอาไว้นะคะชายคนที่2นั้นเก็บเถ้าถ่านที่เผาศพของนางส่วนชายคนที่3นั้นไปเรียนวิชาชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นแล้วก็มาทำพิธีนะคะให้นางบุตรีของพราหมณ์นั้นน่ะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏพอนางฟื้นขึ้นมาก็มีคำถามว่าอ้าวทีนี้ชายหนุ่มคนใดควรมีสิทธิ์ที่จะได้นางเป็นภรรยานะคะคนที่1คนที่2หรือว่าคนที่3ซึ่งทั้ง3นี้ต่างก็ทำไมคะมีส่วนทำให้นางนั้นฟื้นคืนมาทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปริศนาในเรื่องที่6นะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถไปอ่านดูได้นะคะว่าในตอนที่6ในเรื่องที่6นั้นน่ะมีคำอธิบายเกี่ยวกับปริศนาข้อนี้ว่าอย่างไรทีนี้นิทานทุกเรื่องเลยค่ะยกเว้นเรื่องที่10นั้นมีลักษณะเหมือนกับนิทานเรื่องที่6นะคะทำให้เวตาลนั้นน่ะยั่วยุความอยากอธิบายของพระวิกรมาทิตย์ได้สำเร็จเพราะว่าพระวิกรมาทิตย์นั้นเป็นกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้แล้วเราจะต้องตอบคำถามนี้ให้ได้พระองค์ก็จะตรัสตอบเวตาลทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องถ้าหากพระองค์ตรัสตอบนั้นเงื่อนไขคืออะไรคะนั่นแปลว่าเวตาลก็จะกลับไปที่ต้นอโศกดังเดิมใช่ไหมคะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องนะคะพระวิกรมาทิตย์ก็เลยต้องเดินทางกลับไปจับตัวเวตาลที่ต้นอโศกนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทีนี้การที่พระวิกรมาทิตย์สามารถแก้ปัญหาในนิทานทั้ง 9 เรื่องได้นี้สะท้อนว่าอะไรคะ แสดงให้เห็นว่าถ้าหากมนุษย์รู้จักใช้ปัญญานะคะ คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนรอบด้าน ถึงแม้ว่าปัญหานั้นจะยากเย็นเพียงใด ก็สามารถแก้ไขได้เสมอ นี่เวลาอ่านเราก็พยายามวิเคราะห์ตัวละครไปด้วยนะคะ ว่าการกระทำแบบนี้ทำให้เกิดผลดีอย่างไร เกิดผลเสียอย่างไร และอีกประการหนึ่งนะคะที่สะท้อนให้เห็นที่เป็นลักษณะของพระวิกรมาทิตย์นั่นก็คือ การที่พระองค์นั้นพยายามเวียนกลับไปจับตัวเวตาลในป่าช้าอันน่าสะพรึงกลัวครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ นั่นสะท้อนให้เห็นถึงว่าจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ เข้มแข็งมีความกล้าหาญมุ่งมั่นนะคะ รวมทั้งความเพียรอันแรงกล้าของพระวิกรมาทิตย์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคุณลักษณะของผู้ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะที่น่าชื่นชมค่ะนักเรียนคะ และสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนได้รู้จักว่านิทานเวตาลนั้นมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ แล้วก็ได้รู้จักได้ทราบว่าผู้นิพนธ์นะคะ เรื่องนิทานเวตาลฉบับภาษาไทยนั้นคือใคร ก็คือนมส.หรือว่าพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าเรื่องนี้นิทานเวตาลนั้นลักษณะการประพันธ์ของเรื่องนั้นแต่งเป็นวรรณคดีนิทานร้อยแก้วนะคะ ซึ่งเป็นนิทานมีนิทานที่เป็นโครงเรื่องใหญ่ แล้วก็มีนิทานย่อยซ้อนอยู่ในนั้นทั้งหมด 10 เรื่องนะคะ แล้วก็ตัวละครเอกในนิทานเวตาลนั้นก็คือพระวิกรมาทิตย์แล้วก็เวตาลนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ มีกิจกรรมนะคะที่อยากให้นักเรียนนั้นลองทำเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเพิ่มพูนทักษะประสบการณ์นั่นก็คือข้อที่ 1 นักเรียนลองศึกษาประวัติแล้วก็ผลงานนะคะของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือว่านมส.นะคะ นักเรียนก็จะได้อ่านสำนวนได้อ่านถ้อยคำของพระองค์นะคะ ที่ได้รับการยอมรับว่าเขียนภาษาร้อยแก้วนะคะ ได้อย่างสละสลวยหรือแม้กระทั่งเป็นร้อยกลองนะคะ ก็มีความสละสลวยแล้วก็ไพเราะเช่นเดียวกัน และข้อ 2 นะคะ คำที่บอกที่เวตาลนั้นกล่าวว่าลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้ว หมายความว่าอย่างไรคะ มีสำนวนไทยสำนวนใดบ้าง ที่มีความหมายใกล้เคียงกับความหมายดังกล่าว ให้นักเรียนลองรวบรวมสำนวนที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดในลักษณะต่างๆนะคะ แยกประเภทแล้วก็จัดทำเป็นรูปเล่ม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน